สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ อะไรนะ Food Stylist ใน Passport Tour Spooky Salem นะคะ รอบที่สามนั่นเอง ก่อนอื่นก็มาดูเฉลยของรอบที่แล้วกันก่อนเลยว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ให้ทุกคนทาย คิดไว้ในใจนับหนึ่งถึงสามพูดออกมาดังๆ ที่เท่าไหร่ <laughs> นี่ที่หนึ่งมันจะได้ของรางวัลเป็น Stylist Box แบบนี้แหละ อยู่ที่ว่าได้อะไรนะ ขยะ <laughs> เอามาทำอะไรอ่ะ มันใช้ในงานฮาโลวีนได้ที่ไหนอ่ะ หรือได้ หรือไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไหนมาดูซิ เฮ้ย ของคนอื่นก็สวย นี่เขาใช้เป็นส้มที่ตอนแรกเราลังเล ไหว้เจ้า วันนี้ผีสวยมากเลย สวย เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ ของเราดีสุด อ๋อ อันดับมันฟ้องอะครับ ขอขิงหน่อย อ่ะ จะหมดเวลาอยู่แล้ว รอบสาม The Night Ahead เฮ้ย มีแงว น้องแงว เฮ้ย นี่ เรามีอันนี้ ได้ของรางวัลมา เป็น Emerald เป็นหยกเหรอ ใช่ไหม Emerald นี่คือหยกหรือเปล่า ไม่มีใครตอบทางนั้น สีส้ม สีแดง Tomato soup เหมือนเลือดเลยนี่ แล้วกระดกรอเรือทำไม เฮ้ย อันนี้ทำไมมันดูไม่น่ากินเลย Cauliflower soup อันนี้ดูสวยดีนะ ชอบอันนี้อะ ก็ใส่เนื้อสัตว์ เฮ้ย ใส่ผักแล้วดูดีนะ ถึงมันอาจจะไม่อร่อยก็ตาม บรอกโคลีดีกว่า มันดูมีสีสันกว่า <laughs> ไม่ค่อย ใส่พริกเหรอ แล้วฝรั่งเขากินอะไรแบบนี้กับขนมปังเนาะ มันก็ดูน่ากินนะ เราควรใส่ขนมปังไหม หรือเราควรจะแบบว่าไทยๆหน่อย ใส่พริก ไม่ใส่พริกก็ดีนะ ฉันเถียงกับตัวเองอีกแล้วเหรอเนี่ย ชอบอันนี้อ่ะ อู้วะกระชะ อันนี้ นี่ดีกว่า mushroom อุ้ย ชอบเห็ด เห็ดคือผักที่อร่อยที่สุด เห็ดเป็นผักใช่ไหม lobster lobster อันนี้แซลมอน ใช่ปะ มันใช่แซลมอนหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ เป็นตัวเลย แกะ pork นี่แล้วกัน เลือกเป็นปี โอ้ my god แล้วควรโรยอะไร ชิลลี่ไหม สีมันสวยอะ นี่แล้วกัน แก้ว แก้วไวน์ ก็คือแก้วทำไม แก้วไวน์ นี่ดีอ่ะ โคตรเด่นเลยน้ำสีเขียว เฮ้ย ก็ต้อง red wine หรือเปล่า หลายคนก็ต้องใช้ red wine แน่ๆเลย ผมว่าเราจะแตกต่าง <laughs> สีม่วงแบบ purple cocktail อะ แต่มันดูเด่นมากเลย ลองดูก่อน ไม่ดื้อค่อยมาเปลี่ยน โอ้โห มองไม่เห็นเลย นี่ นี่ดีกว่าเธอปล่อยใยบางๆเฮ้ย เพลงโคตรเก่า <laughs> ไม่น่าร้องเลย รู้อายุหมด นี่ไงที่ได้มาเมื่อกี้ <laughs> ของขวัญ Halloween เนาะ แต่เรามี limited อยู่นี่ นี่ไง ฟักทองของเรา ไม่เข้ากับน้ำสีม่วงเลยสักนิดเดียว นี่ ไม่เอาอ่ะ มันไม่ขลัง อันนี้ด้วย มันไม่ขลัง ถ้าขลังก็คือน้ำในกรุงเทพอะขลัง มาลังเลกับแก้วไวน์อีกรอบ โอ้ my god มันดูได้น้ำน้อยอะ ไม่อิ่ม <laughs> ก็โอเคนะ สวยแล้วเนาะทุกคน โอเค สวย ได้ ขอบคุณมากค่ะที่ชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำชมค่ะ ชมด้วย อย่าให้เราแบบว่าฝืนเล่นแบบนี้ได้ไหม เรียบร้อย อีกสองชั่วโมง จะโหวตเสร็จ แล้วก็รอบต่อไปเริ่มใน เริ่มแล้ว ไม่ใช่เริ่มใน <laughs> รอบต่อไปเป็นเกี่ยวกับอะไรอะ Spooky Sup Supper Super <laughs> อ่านว่าอะไรอะ Our costume are already all we need to do is show up.
เป็นดินเนอร์นะ เป็นมื้ออาหารค่ำนะคะ I wonder what surprise will be in store for us. At least the menu looks delicious. เราได้ใช้น้องผีกับน้องไอ้นี่เราอีกแล้ว น้องมะเขือส้ม เป็นอะไรนะ ฟักทอง แจ็คออเรนเทิร์น ไว้มาต่อกันใหม่ part หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ มันยังไม่เห็นเลย ทำไม unsub กันหมดเลย บอกก่อน ไม่ชอบอะไร ชอบอะไร อยากให้เราเล่นเกมอะไรก็บอกกันก่อน <laughs> อย่าเพิ่งรีบ unsub หนีกันไป โอเคนะคะ กราบงามๆสำหรับคนที่ยังอยู่ Love you. บ๊ายบาย